สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำลายครับ ไฟนี้เราจะพาไปชมผลงานของยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะครับ ยอดมวยไทยที่ถือว่ามี damage หรือว่าพลังทำลายล้างเนี่ยสูงมาก เรียกว่าอาวุธของยอดเหล็กเพชรเนี่ยโหดเหี้ยมจริงๆครับ และในวันนี้ครับเขาจะเจอกับมิสเตอร์น็อกเอาท์แห่งเกาะญี่ปุ่นครับ โยซุเกะ โมริ นักชกที่ถือว่าอาวุธมวยเนี่ยทรงอานุภาพไม่แพ้กันเลย และในเมื่อสองนักชกพันโหดโคจรมาเจอกันครับ ไฟนี้รับรองว่าไม่ครบยกอย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่นครับเราจะพาไปชมไฮไลท์ของยอดเหล็กเพชรในไฟท์ที่เจ้าตัวเจอกับเกงจิ อูมิโนะครับ ยอดมวยเบอร์หนึ่งของเกาะญี่ปุ่น มาดูความโหดเหี้ยมของนักชกจากร้อยเอ็ดเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนครับ ตามด้วยประวัติของโยซุเกะ โมริแต่ถ้าใครสายบวกครับอยากชมยอดเหล็กเพชรชกกับโมริเลย ก็สามารถกด Time Stamp รับชมมวยคู่หลักกันก่อนได้เลยครับ มากันที่ประวัติของจอมน็อกเอาท์ครับโยซุเกะ โมริครับ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ ที่อุเอดะ เป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรง พลังสังหารสูง จนได้รับฉายาว่ามิสเตอร์น็อกเอาท์ครับ มีทางไอหมาจรจัดซาโตชิโคบายาชิครับ อดีตคู่ปรับเก่าที่เคยโดนสามกอเกียรติมนเทพเตะน็อกแบบทารุณมาเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับ มีดีกรีเป็นแชมป์น็อกเอาท์ในรุ่นไลท์เวท เคยชกกับนักมวยมีชื่อมีระดับอย่างชนะคะแนนเด่นสยามลูกพระบาทครับ อดีตแชมป์รุ่นแบนตัมเวทของเวทีมวยลุมพินีนะครับ ต่อยหมัดเอาชนะน็อกอีเลียสเอนนาฮาชิครับ เจ้าของแชมป์วันคิก boxing ในรุ่นฟลายเวทคนปัจจุบันนะครับ ชนะคะแนนคมพยัคฆ์แฟร์เทคนะครับ ชนะน็อกรัตนชัยสวรพินครับ อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ครับ องค์กรมวยโลกในรุ่นแบนตัมเวทครับ และนี่ก็คือประวัติย่อๆของจอมน็อกเอาท์โยซุเกะ โมริอิครับ มาที่ไฮไลท์ของยอดเหล็กเพชร อ.ปิติศักดิ์ครับหรือยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะครับไฟนี้เจอกับทางด้านของเกงกิ อูเมโนะครับยอดมวยเบอร์หนึ่งของเกาะญี่ปุ่นครับ รายการนี้ชกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ยอดเหล็กเพชรก็กางเกงแดงครับไม่เคยได้เปรียบส่วนสูงใครครับในขณะที่อูเมโนะก็จะกางเกงน้ำเงินแล้วก็สูงกว่าชัดเจนครับ ออกอาวุธเป็นชุดเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของอูเมโนะครับแต่ยอดเหล็กเพชรนี่ เตี้ยสั้นครับต้องเดินเข้าหาครับเป็นมวยประเภทลงทุนครับสายบู๊ครับ ก็ต้องขยับเดินเข้าหาครับนี่ครับจ้วงลำตัวเตะขาครับเตะขานี่ถือว่าเป็นอาวุธไม้ตายของเขาทีเด็ดของเขาอย่างหนึ่งเลยเตะขาอีกครับ พยายามจะทอนครับเตะให้สั้นเตะให้เตี้ยครับรูปร่างจะได้เท่ากันนะครับ ในขณะที่อูเมโนะครับเน้นเนี่ยจังหวะ กระแทกหมัดยับครับ ขณะที่ยอดเหล็กเพชรนี่เตะเรียกว่าเตะขาหลังนะครับ มีสองครับ จังหวะนี้ครับโดนเสียบครับโดนฟันศอกไปทีครับอ่า ยอดเหล็กเพชรนี่มีศอกศอกนี่ก็ถืออาวุธเด็ดเหมือนกันนะครับ อูเมโนะ ขยับยังไงต่อครับงัดอัปเปอร์คัตครับนี่ครับมีศอกครับแม่ปักเข้าไปหนึ่งทีครับ โดนหมัดของยอดเหล็กเพชรเหมือนกันครับ จับในครับแม่จับในแล้วดูทางอุ้ยนี่ครับดอกนี้ครับแม่กำลังบอกว่าจับในแล้วดูนักมวยญี่ปุ่นได้เปรียบเลยครับปรากฏว่านี่ครับยอดเหล็กเพชรครับสับศอกไปครับทีเดียวครับโอ้ย เหมือนเคแล้วครับมองหาแล้วครับว่ายอดเหล็กเพชรอยู่ไหนครับงงเลยครับโอ้อยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อยครับ ยอดเหล็กเพชร ออัจฉริยะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดและสวยงามในยกที่สามครับนี่ครับ ศอกดอกนี้ครับศอกดอกซ้ายครับศอกซ้ายครับเปี้ยงเดียวครับหัวทิ่มครับหัวปักพื้นเลยครับ โอ้สะใจจริงๆครับนี่ครับอาวุธเด็ดของยอดเหล็กเพชรครับก็มาดูครับว่าไฟที่ต่อยกับโมริอิครับศอกนี่จะทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาชมกันนะครับ ก่อนรับชมมวยคู่นี้นะครับก็ขออนุญาต ขายยาหน่อยนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตองสามนะครับมวยพักยกออส เค โอ add ไลน์ เค โอ ตองเก้านะครับ เริ่มกันที่รายการนี้ครับศึกน็อกเอาท์นะครับจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ เมษายนปี สองพันสิบแปด ครับตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นนะครับนักชกไทยของเราครับยอดเหล็กเพชร อปีศักดิ์ครับหรือยอดเหล็กเพชร ออัจฉริยะครับเจอกับทางด้านของมิสเตอร์น็อกเอาท์ครับโยสเกะโมริอิครับนักชกชาวญี่ปุ่นครับคู่นี้จะเป็นการป้องกันแชมป์น็อกเอาท์ในรุ่นไลท์เวทของนักชกญี่ปุ่นครับโยสเกะโมริอิครับแม่ยืนอยู่ข้างๆโมริอิครับนั่นคือซาโตชิโคบายาชิครับไอหมาจรจัดครับ ถ้าใครจำได้ครับซาโตชิโคบายาชิรายนี้ครับเคยต่อยกับทางด้านของสามกอเกียรติมนเทพครับแล้วก็โดนสามกอเกียรติมนเทพครับเตะแพ้น็อกแบบทารุณมาแล้วนะครับ ไฟนี้เขาจะรับบทเป็นเทรนเนอร์ให้กับโมริครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับผู้ท้าชิงครับยอดเหล็กเพชรครับกางเกงดำอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับโมริอิอายุสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับกางเกงสีขาวนะครับ ไทยนี่กางเกงดำญี่ปุ่นกางเกงขาวนะครับ แล้วก็ ยอดเหล็กเพชรนี่ก็จะสั้นกว่าครับคือเตี้ยกว่าครับปกติชกอยู่ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยได้เปรียบใครอยู่แล้วครับยอดเหล็กเพชร ขยับเข้าหาครับยอดเหล็กเพชร สกัดด้วยหมัดตัดลำตัวครับ มีเตะขาไปทีครับยอดเหล็กเพชร จังหวะนี้ครับโมริสาดแข้งไป ยอดเหล็กเพชรขยับเข้าหาครับ ขยับครับมวยซ้ายกับมวยขวาครับไทยนี่มวยซ้ายครับโดนงัดแม่ตัดลำตัวไปทีครับแม่จังหวะนี้ครับแม่โมริอินี่มีศอกกลับด้วยครับ ญี่ปุ่นใครว่าศอกไม่เป็นครับนี่ครับดูศอกกลับของโมริอิครับ ขยับเข้าหาครับเตะขาครับสกัดการบุกอ่ะโดนต่อยตัดลำตัวไปครับโมริอินี่ต่อยน่ากลัวเหลือเกินครับหมดยกแรกครับ โชว์ศอกกลับด้วยครับ ยกที่สองเริ่มต้นขึ้นครับแม่ยกนี้นี่ความโหดน่าจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นครับ โมริเดินเข้าหาครับใหญ่กว่าแถมชกในบ้านด้วยครับ แม่ก็ต้องโชว์ความโหดให้ คนไทยเห็นหน่อยครับจังหวะนี้ครับโดนแข้งซ้ายของนักมวยไทยไปโดนต่อยตาลำตัว เตะขาครับเบิ้ลไปสองทีแหมจังหวะนี้ครับซ้ายสกัดครับของยอดเหล็กเพชรครับโดนตัดต่อยตาลำตัว หมัดแกออกได้ดีเหลือเกินครับสำหรับทางด้านของโมริครับ ซ้ายสกัดไปทีครับ ยอดเหล็กเพชรครับแม่ยังนิ่งอยู่ครับ ยังนิ่งครับยังไม่เร่งนะครับโมรินี่ก็ออกอาวุธไปเรื่อยครับเล็มไปเรื่อยครับแม่จังหวะนี้ครับ back kick โมริ มีศอกกลับมี back kick ด้วยครับแม่โดนเตะเตะขาไปสองทีแล้วครับ หวดซ้ายอีกทีครับ เริ่มออกแข้งซ้ายได้แล้วครับสำหรับทางด้านของยอดเหล็กเพชรครับโดนศอกแม่โมริก็มีศอกครับ อาวุธครบเครื่องเหมือนกันครับนักมวยญี่ปุ่นรายนี้ครับต่อยตามลำตัวไปหนึ่งทีครับ โดนซ้ายคืน ตบฮุกไปทีครับโมริ กระแทกยับครับหาช่องเข้าเข้าไปทำอยู่ครับ ยังจ้องยังหาจังหวะครับยังเน้นหมัดครับสำหรับโมริครับ ยอดเพชรเดินไล่มั้งนะครับ เตะขาครับไม่ตายกันเลยครับเตะขาครับทอนให้ ลำตัวทอนให้มันสั้นเท่ากันก่อนครับเตะขาไปทีครับเริ่มเริ่มมีสะดุ้งนะครับโมริ ขยับเข้าหาครับโมริอิครับแม่ผัดกันลุกผัดกันรับครับคู่นี้ ใส่ขาก็มีครับโมริอิ ยอดเพชรเดินลุกไล่มาแล้วครับ เริ่มเน้นหมัดซ้ายแล้วครับ ซ้ายไปทีครับซ้ายตรงๆครับจังหวะโอ้ยนี่ครับบวกศอกครับโอ้ยแม่โอ้เหมือนจมูกเบี้ยวเลยครับจมูกของโมริอิเบี้ยวเลยครับโอ้โดนชุดใหญ่ครับตอนนี้ไต่ขา อ่าจ้วงบน จ้วงบนจ้วงบนโอ้โหต่อยใหญ่เลยครับตอนนี้ยอดเหล็กเพชรสาวใหญ่เลยครับ โอ้อ้าวแม่กรรมการน่าจะเห็นแล้วครับ เบี้ยวจริงๆเลยครับ โอ้จมูกเบี้ยวน่ากลัวเลยครับไม่น่ารอดครับไม่น่ารอด ถือว่าฉกรรจ์ครับในต่างประเทศถือว่าฉกรรจ์เรียบร้อยครับโอ้โห ยอดเหล็กเพชรครับ แม่โมริอีนี่กำลังลุกไล่กำลังโชว์เลยครับโดนยอดเหล็กเพชรนี่บวกศอกซ้ายครับศอกทีเด็ดครับศอกดอกนี้ครับน็อกเกงกิอูเมโนะครับและวันนี้ครับเขาก็เอามันงัดเอามันน็อกทางด้านของโมริอิได้อีกครับ โอ้เลือดทะลักเลยครับตอนนี้ ยกที่สองครับ แม่เลือดติดศอกเลยครับโอ้โหดจริงๆครับเลือดนี่ติดศอกเลยครับ แม่ชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดในยกที่สองโอ้จมูกเบี้ยวครับปกติดั้งเงี้ยไม่ค่อยมีเลยครับโมริอินี่โดนศอกดอกนี้ไปนี่เบี้ยวคดเลยครับ โอ้โหโหดเหี้ยมากครับนี่ครับเหมราชชาวไร่อ้อยครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับบวกศอกซ้ายครับโอ้ยกระเด็นเลยครับโมริอิครับ โอ้โหเบี้ยวเห็นเห็นเลยครับโอ้โหดูโอ้เบี้ยวน่ากลัวมากครับ โอ้ ไม่เป็นศอกที่ถือว่าแบบผมนี่ตั้งแต่ทำวิดีโอมานี่ถือเป็นศอกที่โหดเหี้ยมดุดันและอำมหิตศอกดอกหนึ่งเลยครับเป็นช็อตที่ ติดตาตึงใจมากๆครับแม่ก็รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฟนๆมวยคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามช่องดูมวย by ใหญ่ลำลายด้วยนะครับก็จะได้แจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับทางช่องเราก็ยังมีมวยมันๆมวยดีๆมวยสนุกๆอีกเยอะนะครับ ปิดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตองสามและมวยพักยกออส เค โอ เค โอ ตองเก้านะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ